มีสิ่งแปลกในอเมริกาให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมียฝรั่งฝั่งอเมริกาค่ะสำหรับคลิปนี้มาดูเรื่อง Amazing ของอเมริกากันค่ะแรก ก็คือ ที่นี่ จะเห็นเสาไฟฟ้า เป็นเสาไฟฟ้าไม้นะคะเพื่อนๆค่ะในขณะที่บ้านของเรานั้น ใช้ ปูนเสาปูนนะคะเสาไหนที่เป็นไม้บ้านเราก็เปลี่ยนเป็นเสาปูนแต่ที่นี่ เสาไหนที่เป็นโครงเหล็กใหญ่ๆอะค่ะ แม้แต่อยู่ในเมือง เขาก็ เปลี่ยนจาก เสาไฟฟ้าแรงสูงที่เป็นโครงเหล็กนั่น เป็นเสาไม้เช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ Amazing มากเลยนะคะ และสิ่งที่ Amazing อีกหนึ่งอย่างก็คือ เพื่อนๆเห็นคลิปแล้วเพื่อนๆจะทึ่งมากค่ะ นั่นก็คือถนนหนทางของที่นี่ ถ้ามันมีรอยแตกรอยร้าวเพื่อนๆดูคลิปค่ะ ที่นี่ เขาจะใช้น้ำมันดิบ ที่ฝรั่งเรียกนะคะแต่ถ้าหากว่าบ้านเราก็เป็นยางมะตอยอะไรประมาณนั้นนะคะใช้ ไปอุด รอยแตกร้าวบนถนนเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะเห็น ถนนของเขาเนี่ย เป็นลวดลายนะคะเป็นลวดลายแปลกหูแปลกตาตามรอยร้าวของถนนค่ะเรื่อง Amazing ต่อมานั่นก็คือ จะเห็น กระรอกจะเห็นสัตว์ป่าเข้ามาเพ่นพ่านในหมู่บ้านเยอะมากค่ะไม่ว่าจะเป็นฝูงนกกระจอกไม่ว่าจะเป็นฝูงนกสีดำและนกอื่นๆแม้แต่นกเขาเยอะมากค่ะเพื่อนๆนั่นก็เพราะว่าอเมริกา ได้ มีกฎหมายห้ามฆ่าสัตว์นะคะแม้แต่ ทารุณกรรม หมา ทารุณกรรมแมวสัตว์เลี้ยงต่างๆก็ติดคุก7 ปีได้นะคะ ที่อเมริกา จะอุดมสมบูรณ์มาก มีต้นไม้ เยอะแยะมากมาย ในช่วงฤดูร้อน และเป็นต้นไม้เก่าแก่ เป็นต้นไม้สูงใหญ่ให้ร่มเงาได้ ตลอดช่วงฤดูร้อนเลยค่ะเพื่อนๆเป็น ที่น่าทึ่งมากทุกบ้านเขาจะมีต้นไม้อย่างน้อยหนึ่งต้นค่ะ และ ทุกบ้านเขาก็จะมีสิ่งนี้นั่นก็คือเป็นเตาปิ้งย่างนั่นเองค่ะเพื่อนๆเตาปิ้งย่าง เขาจะต้องมีเกือบทุกบ้านถ้าหากว่าบ้านนั้นเป็นบ้านเดี่ยวเป็นบ้านอพาร์ตเมนต์ก็แล้วแต่นะคะเขาจะชอบการปิ้งย่าง ในช่วงฤดูร้อน มากๆเลยค่ะ และอันสุดท้าย นั่นก็คือ สิ่งนี้ค่ะ มันคือห้องเก็บของค่ะเพื่อนๆทุกบ้าน เขาจะมีห้องเก็บของขนาดเล็กขนาดใหญ่ ก็แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับบ้านไหนสะดวกแบบไหนนะคะอันนี้ไม่ใช่โรงเก็บรถนะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆค่ะหลังจากที่ได้รับชมสิ่งที่ Amazing ในอเมริกาไปแล้ว เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดโปรดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆชอบชีวิตคนไทยในอเมริกาแบบนี้ ปนิด ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนใหม่ ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป จากปนิดในโอกาสต่อไปค่ะปนิดจะได้นำ เรื่องราวของอเมริกามาเล่าสู่ฟังค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชม บาย